Coleman ตัวใหม่นะครับ Car Side Tent 3025 คนที่ชื่นชอบการเดินทางโดยรถ อยู่ใกล้กับรถ ต้องไม่พลาดครับ Car Side Tent 3025 นะครับ ถูกออกแบบมาเพื่อที่จะเป็น shelter เป็นเต็นท์นอนนะครับ ที่ ไป เกาะติดกับรถ โดยมี ก็เรียกว่าไงมีตัวเชือกยึดไว้นะครับผมโครงสร้างก็จะเป็นเสาไฟเบอร์บนหลังคา นะครับ ผ่านก็เป็นเต็นท์ที่เป็นโพลีเอสเตอร์นะครับผม มันเหมาะตรงไหนว่าเวลาเราไปจอดตรงไหนที่เราชอบเสร็จแล้วเราต้องการพักผ่อน แล้วก็เต็นท์นี่ เอามา กางขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็สามารถหลบฝนหลบแดด ภายในเต็นท์นี้ได้ พอถึงเวลาที่เราต้องการ จะพักผ่อนกลางคืน ก็เอา inner เต็นท์นี่ครับ มาเกาะติด เราก็สามารถเป็นที่ห้องนอนได้ที่หนึ่ง ถือว่าเป็นเต็นท์ที่น่าใช้มากทีเดียวเลย ความกว้างยาวนี่ก็คือเหมาะสำหรับครอบครัวเลยครับคือ3 เมตรคูณ2เมตร50นะครับผมมีประตูเข้า 2 ด้าน ซึ่งที่จะเข้าไปหยิบของในรถ ซึ่งเป็นประตูสไลด์ ด้านหน้าก็มองวิวอากาศเข้าไป ผมชอบมากครับตรงนี้ครับ Car Side Tent 3025 นะครับผม เป็นเต็นท์ที่เหมาะสำหรับรถประเภทรถตู้ที่มีประตูสไลด์นะครับผม เราก็เอาตัวเต็นท์เนี่ยมาประกอบ ไปติดกับเจ้ารถ ก็สามารถทำให้เกิด การติดต่อระหว่างห้องนั่งเล่น แล้วก็ตัวรถได้ คนก็สามารถไปหยิบของในรถมานั่ง มาถึงเราก็จะ set up นะครับ โครงสร้างก็จะเป็น โครงสร้างเป็นเสาไฟเบอร์นะครับ กับเสาด้านหน้าก็จะเป็นเสาเหล็ก เราสามารถติดตั้งอย่างนี้ก่อนเพื่อที่จะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับผมสามารถกันฝนกันยุงได้ ทั้ง 3 ด้านนะครับ พอถึงตกเย็นเราต้องการที่จะพักผ่อน มีห้องนอนแล้วก็เอาตัว inner cabin นะครับ มาเกี่ยวตาม hook ต่างๆ เราก็สามารถมีห้องนอน สบายๆได้เลยครับ Sidecar Tent 3025 นะครับ ผมว่าเขาออกแบบมา ดีมากเลยนะครับ เพราะว่า มีพื้นที่ระดับหนึ่งที่เราให้เราออกจากตัวรถ ไปที่ตัวเต็นท์มันไม่นะครับ เราก็ยังมีพื้นที่ที่เราสามารถ ออกจากรถแล้วก็เข้ามาในตัวเต็นท์ได้อย่างสบายๆ ภายในห้องก็ กว้างขวางนะครับ ผมก็อยู่ประมาณ 3 เมตรคูณ2เมตร50 เหมือนเดิม นะครับ สามารถนอนได้ 3-4 คนสบายๆนะครับ ทางออกด้านหน้า แล้วก็ ทางออกที่จะไปที่ตัวรถมีมุ้งนะครับผมกันยุง ระบายอากาศได้พอสมควรเลยนะครับ ผมถือว่าเป็นเต็นท์ที่เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบใช้ รถยนต์เดินทางแล้วก็ ต้องการอยู่ใกล้ชิดกับรถครับสำหรับนักเดินทางโดยรถ ที่ขนของมาเยอะๆนะครับและอยากอยู่ใกล้ๆรถอยากนอนติดๆกับรถ ต้องนี่เลยครับ Coleman Car side tent 3025 ครับ